เป็นที่ฮือฮากันมากเลยค่ะคุณผู้ชมกับประเด็นเรื่องตำรวจนอกเครื่องแบบมีการปรีไปถึงบ้านโอมปภสหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีการไปยื่นฎีกาปมนช.เทวดาเรียกว่าก็สะพัดค่ะว่าจะเป็นคำสั่งของรัฐบาลหรือไม่ จากกรณีวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันหรือว่าปภสได้เดินทางค่ะไปที่สำนักพระราชวังเพื่อทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานความเป็นธรรมหลังจากที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรค่ะได้มีการมอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความค่ะเพื่อให้พนักงานสอบสวนค่ะดำเนินข้อหาหมิ่นประมาทนายทรงชัยโดยมีการกล่าวหาค่ะว่าผู้ต้องหาได้มีการนำภาพนช.ทักษิณมาตัดต่อแต่งเติมเพื่อหวังให้ประชาชนไม่เชื่อว่านช.ทักษิณไม่ได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผู้ต้องหาได้มีการนำรูปภาพของนช.ทักษิณมาเผยแพร่หลายครั้งกระทำการให้เสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งนายทรงชัยค่ะก็เพิ่งไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่าคุณผู้ชมคะหลังจากที่นายทรงชัยได้มีการไปยื่นฎีกาและมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นค่ะผ่านไปเพียงหนึ่งวันรุ่งขึ้นค่ะวันที่ แปด กุมภาพันธ์ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีก็พบว่าได้มีเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านของนายทรงชัยโดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะประมาณสามนายมาที่บ้านซึ่งนายทรงชัยค่ะก็ได้มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตอนนั้นตนไม่ได้อยู่บ้านที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เพราะอยู่ที่กรุงเทพเนื่องจากหลังจากที่ยื่นฎีกาแล้วมีกำหนดการค่ะที่จะเดินทางไปสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อร้องผู้ตรวจการแผ่นดินชงศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบขบวนการกินแผ่นดินปม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ต่อนายทรงชัยค่ะเล่าต่อว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านช่วงเวลานั้นมีคนอยู่ก็คือหลานสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีหลานชายคนเล็ก สี่ ขวบและแม่วัย เจ็ดสิบสี่ ปีรวม สาม คนอยู่ในบ้านหลังจากที่คนในบ้านได้เห็นกลุ่มคนดังกล่าวเข้ามาคนในบ้านก็เกิดอาการตกใจเพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่จึงได้มีการโทรแจ้งตนว่ามีคนเข้ามาที่บ้านและให้ตนนั้นทำการเปิดกล้องวงจรปิดดูผ่านทางโทรศัพท์มือถือซึ่งก็พบว่ามีคนเข้าไปที่บ้านจริงจากนั้นค่ะนายทรงชัยเล่าต่ออีกว่าพบว่ามีผู้ใหญ่บ้านได้มีการตามมาภายหลังพร้อมกับบุคคลที่คาดว่าก็น่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอีกหนึ่งคนเข้ามาที่บ้านทางผู้ใหญ่บ้านและก็กลุ่มคนดังกล่าวได้มีการสอบถามคนในบ้านว่านายทรงชัยอยู่ที่นี่จริงไหม มีตัวตนจริงไหม เห็นว่าเมื่อวานมีการไปไลฟ์สดไปยื่นฎีกาที่สำนักพระราชวัง ตนพอได้เห็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด ก็เลยมีการต่อสายกลับไปที่บ้านเพื่อขอคุยกับบุคคลดังกล่าว แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวเหล่านั้นก็ปฏิเสธไม่ยอมคุยด้วย หลังจากนั้นค่ะนายทรงชัยก็เล่าต่อว่าตนจึงเกิดความสงสัยว่าเป็นคนจากหน่วยงานใดส่งมา จึงได้มีการโทรไปหารองผู้กำกับสืบสวนสภ.เหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ให้ทำการตรวจสอบว่าเป็นคนในสังกัดของสภ.เหนือคลองหรือไม่ หลังจากนั้นรองผู้กำกับได้ใช้เวลาตรวจสอบประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ได้มีการโทรมาแจ้งว่าเป็นลูกน้องของตนจริง แต่ว่าไม่ได้เป็นคำสั่งจากตน ทางนายทรงชัยก็มีการถามรองผู้กำกับกลับไปว่า ท่านรองปกติแล้วคนของท่านรองจะไปไหน จะต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาก่อนไม่ใช่หรือ ทางรองผู้กำกับก็มีการตอบกลับมาว่า ผมเห็นเอกสารแล้วมาจากภูธรจังหวัดกระบี่ แต่ยังไม่ได้สั่งดำเนินการ แต่เพราะเป็นคำสั่งจากภูธรจังหวัด ตามอำนาจหน้าที่แล้วสามารถดำเนินการลงพื้นที่ได้เลย โดยไม่ต้องให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการ นายทรงชัยเล่าว่าทางรองผู้กำกับได้มีการแจ้งเพิ่มเติมว่าสิ่งที่นายทรงชัยทำนั้นถูกต้องแล้ว และเราอยู่ฝ่ายปกป้องสถาบัน ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความดีจะคุ้มครองเราเอง และจากการสอบถามนายทรงชัยเพิ่มเติมค่ะ ก็บอกว่าเรื่องนี้ตนคิดว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้ ซึ่งก็อดคิดไม่ได้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาก็ได้ทราบข่าวบางเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ในขณะนี้ ขอให้มีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ จะออกมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบ อีกทั้งในวันที่ได้มีการไปยื่นฎีกาที่สำนักพระราชวัง ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งตนว่า ทางคณะองคมนตรีจะเป็นผู้ติดต่อไปเองภายใน สองถึงสาม วัน แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเร็วเกินไปจากระยะเวลาที่สำนักพระราชวังแจ้ง ท้ายนี้ค่ะนายทรงชัยมีการฝากมาบอกเพิ่มเติมว่าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความเป็นห่วง ทั้งโทรมาทั้งแชทมา เพราะเกรงว่าตนจะไม่ปลอดภัย ก็ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอบอกตรงนี้ว่าถ้ายังติดต่อผมได้ นั่นคือยังอยู่ แต่ถ้าหายไปติดต่อไม่ได้ก็ให้ทุกคนพิจารณาจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา จากการที่ตนเองกล้าที่จะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องบางเรื่องที่ไม่มีใครกล้าทำ ซึ่งธงของเราคือต้องเอาหลักฐานเอาความจริงออกมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบให้จงได้ เมื่อถามว่านายทรงชัยรู้สึกท้อไหมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายทรงชัยค่ะก็ตอบว่ารู้สึกเหนื่อยใจนะ ที่ต้องเห็นความเหลื่อมล้ำซ้ำซากจากบุคคลคนหนึ่งที่ทำไว้สิบกว่าปีที่แล้ว และมาเกิดขึ้นอีกในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ท้อ